สวัสดีครับวันนี้นะครับช่อง Motobikeworld Mag นะครับเรามาอยู่กันในงานนะครับ Motor Expo ครั้งที่ 42 นะครับโดยงานวันนี้นะครับในโซนของมอเตอร์ไซค์เนี่ย จะมีรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นนะครับ มาจอดโชว์มีทั้งรถใหม่นะครับมีทั้งรถที่จัดโปรโมชั่นต่างๆเราจะพาท่านผู้ชมไปชมรถรุ่นใหม่ๆกันนะครับรวมทั้งรถที่มีการจัดโปรโมชั่นต่างๆนอกจากนี้เนี่ยในงานเนี่ยสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ซื้อรถจักรยานยนต์ในงานนะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะครับซื้อมอเตอร์ไซค์ชิงบิ๊กไบค์กับ Suzuki GSX 8 นะครับ โดยที่ผู้ที่มาชมงานก็สามารถที่จะ ยื่นคูปองนะครับการซื้อจองรถเนี่ยพร้อมทั้งรับรายละเอียดเพื่อลุ้นรถ บิ๊กไบค์คันดังกล่าวนะครับ งานเนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายนครับ จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปติดตามชมกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานนะครับและมาอยู่ที่บูธ BMW นะครับ BMW เนี่ยมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือรุ่น R1300 RT นะครับ เป็นการเปิดตัวโฉมใหม่นะครับภายในงานนะครับเรียกว่าบรรยากาศ ในงานเนี่ยนอกจากจะตัวใหม่แล้วเนี่ยก็จะมีหลากหลายรุ่นนะครับให้ผู้ใช้ก็สามารถจะเป็นเจ้าของแล้วก็เลือกใช้ได้นะครับเราพาชมบรรยากาศในบูธกันเลยนะครับ
ลงไหมคะ ได้ค่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตกล้องนี้นะครับท่านครับ มาอีกหนึ่งบูธนะครับมีการเปิดรุ่นใหม่นะครับนั่นก็คือ Lambretta เองเนี่ยมีเปิดในรุ่น J200 นะครับแล้วก็คันนี้เลยนะครับ X300 GP นะครับเรียกว่าเป็นสกูตเตอร์ที่มีโฉมคลาสสิกสวยงามครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีหลากหลายสกูตเตอร์ของรุ่น Lambretta เนี่ยมาโชว์กันนะครับเราไปดูกันเลยครับ
นั่นเองค่ะ เรียนเชิญได้เลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ คณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ จากแบรนด์ Zontes นั่นเอง ของแบรนด์สกูตเตอร์ระดับตำนานจากอิตาลี ตลอดและก็คลาสสิกนะคะ แบบสปอร์ตนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับการนำลวดลาย Side Panel Stripe
จะมีสอง type จะเป็น type ที่เป็นสปอร์ตแล้วก็ type ที่เป็น
นะคะในบริษัทนี้นะคะทั้ง Lambretta แล้วก็ Zontes นะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะในงาน
ต้องเรียกว่าเป็นบรรยากาศของบูธที่คึกคักที่สุดนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่คนให้ความสนใจนี่คือ Zontes นะครับ Zontes เองเนี่ยก็มีการเปิดตัวนะครับถึง2รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ 368K นะครับเป็นสกูตเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับและอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ 730K นะครับเรียกว่าเป็นรถสไตล์ adventure นะครับอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีรถหลากหลายรุ่นนะครับมาจอดโชว์นะครับสามารถที่จะสอบถามโปรโมชั่นต่างๆได้ครับ มาอยู่กันที่บูธยามาฮ่านะครับในงาน Motor Expo 2025 นะครับวันนี้ยามาฮ่าเองก็ นำรถบิ๊กไบค์นะครับมาจอดโชว์พร้อมทำการเปิดตัวรถใหม่ถึง 3 รุ่นด้วยกันนะครับที่เห็นคันนี้ก็คือ Tenere 700 นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่โฉมใหม่แล้วก็มีสีสันที่โอ้โหเรียกว่าสวยถูกใจเป็นสีฟ้าที่สวยมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ยามาฮ่าได้ทำการเปิดตัวในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Yamaha MT-07 YAMT นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวใหม่โฉมใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่นะครับ เพราะว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ 4 แล้วนะครับ มาจอดโชว์พร้อมสมรรถนะความแรงยังดุดันเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของรถสไตล์ MT อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ Yamaha ได้ทำการเปิดตัวในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Yamaha R9 นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 904 นะครับ รถที่คว้าแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์สปอร์ตนะครับในรายการชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับ เป็นแชมป์โลกล่าสุดนั้นเทคโนโลยี Yamaha จัดมาเต็มและอย่างนึงคือทางผมเองก็ได้มีโอกาสทดสอบรถรุ่นนี้มาแล้วที่สนามช้าง International Circuit นะครับ เป็นโฉมใหม่นะครับทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟท้ายนะครับ รูปทรงต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ มี winglet นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เองก็มีการพัฒนาแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ มีการพัฒนาให้มีความแรงนะครับดุดันนะครับ มาอีกหนึ่งบูธนะครับ เรียกว่าเปิดตัวถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Honda นะครับ ค่าย Honda นำรถไม่ว่าจะเป็น Goldwing นะครับ แล้วก็ African Twin นะครับ แล้วก็รวมทั้งในรุ่น CB 1300 แล้วก็ XL 750 นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีรถอีกหลายรุ่นนะครับ ที่ Honda ขนรถ Big Bike มาจอดโชว์ในงานพร้อมโปรโมชั่นครับ เราไปดูบรรยากาศในบูธกันเลยนะครับ เราอยู่ที่บูธค่ายของค่ายไทอัมกันนะครับ ค่ายไทอัมเนี่ยมีไฮไลท์นะครับ อยู่รถคันนี้เลยนะครับไทอัล RX เป็นรถที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากรถ Moto2 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของรถ Moto2 นะครับ มาใส่นำเทคโนโลยีจากการแข่งขัน Moto2 เนี่ยมาอยู่ในรถคันนี้นะครับ เรียกว่าให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะ พิสูจน์สมรรถนะมาลองขี่รถสมรรถนะที่มีความใกล้เคียงกับ Moto2 บรรยากาศของบูธนะครับ เราพามาชมกันครับ
คือเป็นรถที่ขี่ง่าย control ง่ายใช้งานง่ายนะครับ ขี่ในเมืองนะครับ
มาถึงบูธอีกบูธหนึ่งนะครับนั่นคือค่ายดูคาตินะครับเรียกว่าสีแดงเพลินนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจาก MotoGP นะครับนำรถสปอร์ตรถซุปเปอร์สปอร์ตรถ สไตล์แบบ adventure หลากหลายรุ่นนะครับมาจอดโชว์ในงานนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดรถที่มีการตกแต่งเป็นพิเศษแบบ พญานาคนะครับที่จอดโชว์ความสวยงามอยู่ภายในบูธนะครับ เราพามาชมกันนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับซูซูกินะครับมาโชว์ในงานด้วยนะครับ และเปิดรถตัวใหม่นะครับ DRZ 4S นะครับเป็นรถสไตล์วิบากกึ่ง Enduro นะครับเครื่องยนต์แน่นอนสูบเดียว 400 cc ครับมีความตื่นเต้นเร้าใจนะครับนอกจากนี้เนี่ยซูซูกิเองก็ยังขนรถนะครับทั้งบิ๊กไบค์นะครับ ทั้งรถตลาดนะครับรถ automatic ด้วยครับมาจอดโชว์ในงานนะครับบรรยากาศในบูธซูซูกิคึกคักขนาดไหนมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันเลย ตลาดรถไฟฟ้านะครับก็คึกคักเช่นเดียวกันนะครับผมว่ารถค่ายนี้รถไฟฟ้านิวเนี่ยก็ได้รับความสนใจนะผมว่าหลายๆพื้นหลายๆถนนหลายๆพื้นที่เนี่ยเห็นรถรุ่นนี้บ่อยๆนะครับวันนี้ รถรุ่นนี้นิวเนี่ยก็ทำการเปิดตัวรุ่นใหม่ๆนะครับมาให้ผู้ใช้มาเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์นะครับมีรุ่นไหนบ้างเราไปติดตามชมกันเลยครับ
ประหยัดด้วยครับ คือแบบว่าช่วยให้อัตราเร่งดีครับ เราไม่ต้องกดเร่งมาก
อะไรมันพันล้ออยู่นั่นน่ะกาว
มันอยู่นั่นแหละ มาต่อมาท่านบอย
ไปพี่
ปิดหมดเลย ลมตีเข้า